ไม่ลั่นไง
Cheers.
มาอีกทีดิมาอีกดิ
Good luck.
โอ้ยแตกเต็มแผงโอ้โห ลั่นไปละ แตกเต็มแผงสวยจัดเออ
First class.
เฮ้ยขนาดยังไม่เข้าสู่ตัวเนี้ย แล้วนี่จะเข้าสู่จะขนาดไหนอะ เอาละครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Cruise Royale นะครับผมอ่า
Welcome aboard the Cruise Royale.
เรามาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยดีกว่าครับผมเกมเรือนะผมกัปตันนะผมกัปตันเป็นผู้หญิงด้วยนะครับผมมาตารางการจ่ายก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาจัดกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงครับผมมา คร่าวๆกันก่อน คร่าวๆกันก่อน ฮึบไม่ออกเลยเราวะ เออ เออ
Exciting.
ไม่ออกเมื่อกี้ก็คือไม่ออกก็คือจะเข้าสูตรให้เลยนะ เออ
First class.
เออ
Good luck.
แม่พูดว่าไม่ออกปุ๊บแม่งจ่ายมาหนักๆเลยวะ เออไหลไป เออไหลไป เออ โอ้โห รับไปเต็มที่ร้อยสามสองโอเคถือว่าต้องเพิ่มเบ็ดสักหน่อยแล้วแหละเพราะมันแบบคันมงคันไม้คันมืออะไรเงี้ยมันไม่ลั่นไง
Cheers.
มาอีกทีดิมาอีกดิ
Good luck.
อุ้ยแตกเต็มแผงโอ้โห ลั่นไปละ แตกเต็มแผงสวยจัดเออ
First class.
อุ้ยขนาดยังไม่เข้าสู่ตัวเนี้ย แล้วนี่จะเข้าสู่จะขนาดไหนอะ แตกเต็มแผงอะ
Exciting.
เข้าเลยไหมล่ะ scatter เข้าเลยไหมล่ะ โอ้โหหมดแล้ว อือหือ แต่เต็มแผงให้เห็นก็ถือว่าเฟี้ยว ถือว่าโอเคแต่เต็มแผงให้เห็นถือว่าโอเค อืม หาวายก่อนเลยจะเข้าสู่แล้วทางนั้นนะ เอาวายมาละ
Let's go.
เออไหลไปครับผมไหลไป
Exciting.
อือหือเกือบเต็มแผงขาดอีกสามสี่ช่อง อืม หนึ่งพันห้าห้า เฮ้ยยังยังยังไม่ยังไม่ work ยังไม่ work ว่ะ
First class. Let's go.
ล็อบเตอร์ไป เออ
Cheers.
สามพันสองโอเค เออเกือบเต็มแผงอีกแล้วขาดสามช่อง เออโอ้ไข่สี่ช่อง
Good luck.
อยากได้เต็มแผงแบบยาวๆเลยอย่างเงี้ย ถือว่ามาดีนะไม่ต้องเข้าสูตรแล้วถือว่ามาดีเลยอย่างเงี้ยนะมาดีแล้วนะเริ่มมาดีแล้ว เออทรงทรงแบบว่าเริ่มมาดีแล้ว อืมถือว่าทรงเริ่มมาดีแล้วถือว่าทรงเริ่มมาดีแล้วเราไม่ต้องกดเข้าสูตรแล้วนะครับผมถือว่าทรงเราเริ่มมาดีแล้ว
Exciting.
เพิ่งพูดไปว่าทรงมาดี เฮ้ยต้องรอดูไปก่อนเรื่อยๆเปล่าเออต้องรอดูไปเรื่อยๆนี่ไง แล้วว่าสี่ตัว
Cheers.
วายบอกเอ้ยให้ทุกช็อตเลยอยากได้ดีๆมาทุกช็อตนี่ไงวายกี่ตัวแล้วล่ะแล้วลั่นไหมล่ะลั่นไปดีหูยสองหมื่นลั่นดิ
First class.
ถึงกับลั่นน่ะนี่ไงตามด้วยสองพันดิ ลั่นไหมล่ะลั่นที่คัน scatter ต่อเลย scatter ต่อเลยปะล่ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไม่มา ไม่มา มาไหมล่ะมาไหมล่ะลั่นไหมล่ะ โบ๊ะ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 ไม่มา ก็สำหรับใครที่เข้ามาถึงจุดนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม